คำเตือนคลิปนี้ไม่มีคำเตือนหรอกว้ายเพราะเนื้อหาไม่ได้รุนแรงอะไรขนาดนั้นใครจะดูก็ได้ดูเลยแล้วก็เรียกเพื่อนมาดูแล้วก็จะเยี่ยมมากเลยอย่าลืมนะ สำหรับใครที่ยังไม่กดแจ้งเตือนกดติดตามแล้วก็ไปกดกระดิ่งตรงนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยก็ขอสวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่กาย Channel หรือ The Guy นั่นเองนะวันนี้พี่ก็มีนี่เลยครับผมนี่คือ พลุสีรุ้งนะหรือว่าเหมือนพลุโอ่งนั่นแหละเดี๋ยวเราจะไปทำพลุโอ่งกันนะครับเดี๋ยวโอเคครับผมไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับผมในค่ำคืนนี้วันลอยกระทงขอให้ทุกคนลอยกระทงอย่างระมัดระวังนะครับโอเคไปชมกันเลยโอเคครับผมอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมก็คือนี่เลยครับผมโฟม1ใบนะฮะแล้วก็ตามด้วยใบตองนะครับเพื่อให้มันกลมกลืนกับธรรมชาตินะฮะแต่เจ้าเนี่ยมันไม่ธรรมชาติหรอกแต่เราจะไปทำเป็นพลุกระทงกันนะกระทงพลุนั่นเองนี่เห็นไหม เราจะใช้ใบตองด้วยนะแล้วก็นี่เลยครับผมกาวสองหน้านะฮะถ้าใครอยากเอาไปทำนะฮะแล้วก็ตามด้วยกรรไกรนี่เห็นไหมครับวัสดุของเราที่ต้องทำวันนี้มีแค่นี้แล้วก็ตามด้วยอันนี้เลยอันนี้ไว้ขั้นตอนสุดท้ายครับผม โอเคแล้วพี่จะมาเริ่มทำขั้นตอนแรกให้ดูกันเลยโอเคเราก็หยิบโฟมขึ้นมาครับผมโฟมขึ้นมาปุ๊บเราก็เอา ใบตองมาวัดครับมันจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหม มันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะต้องตัดนะครับตัดให้มันเป็นรูปวงกลม ให้ดูพร้อมๆกันไปเลยนี่ วัสดุอุปกรณ์มันก็จะประมาณนี้ โอเคเราจะใช้กรรไกรตัดนะครับนี่ เห็นไหม เราจะเคียบเลยเคียบแล้วเราก็ตัดเป็นรูปวงกลมอะครับน้องๆอยากทำก็ทำได้นะ นี่เราก็ตัดไปเรื่อยๆครับผม ให้มันออกมาให้เป็นวงกลมมากที่สุดนะฮะ นี่ ทิ้งไปครับผมเศษของมันทิ้งไป โอเคครับ มันก็จะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะเห็นไหม ไปทางไหนดีทางนี้ดีกว่าไหม มันก็จะออกมาประมาณนี้นะ ตัดให้มันเข้ากันครับต่อไปจะเป็นกาวสองหน้านะฮะ กาวสองหน้า เราจะไม่ใช้อะไรทั้งนั้นเราจะใช้แค่กาวสองหน้านะ ติดยาวๆไปเลย ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะ ติดลงไปเลยครับ ทำง่ายครับน้องๆใครอยากทำก็ทำได้นะ เนี่ยทำง่ายมากเลย พี่คิดว่าหลายคนไม่เคยทำหรอก อันนี้มันคือสิ่งประดิษฐ์นะฮะ มันคือความคิดเอง โอเคครับผมติดกาวเสร็จปุ๊บเราก็ดึงออกเลย ไม่อยากจะออกให้ฮะโอเค เราก็จะวางไปงี้เลย นี่นะครับ พอแปะปุ๊บมันก็จะไม่หลุดแล้ว มันจะเป็นพื้นสีเขียวแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ เป็นยังไงกันบ้างครับเห็นไหมอาจจะนานไปหน่อยนะขอโทษที โอเคเราก็มาอยู่กับขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะก่อนที่เราจะไปจุดมันนะครับผมวันนี้วันลอยกระทง เราจะทำการติดตั้งเจ้าพลุสีรุ้งเนี่ยหรือว่าพลุโอ่งนะฮะแบบเจ้าแบบกลวยอะนะ แบบกลวยนะครับฟังนี้ดิ เราจะต้องติดตั้งมันให้อ้อมกระทงเลยนะเดี๋ยวเราจะต้อง ทำให้มันเสร็จแล้วเราก็จะไปจุดกันนะครับว่ามันจะสวยแค่ไหนนะฮะมันเป็นเทคนิคของพี่เองอะคิดเองอะ <laughs> จะทำกระทงพลุนะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผมไปชมกันเลยอาจจะเสียงแบบอันนี้หน่อยเพราะว่าเพิ่งตื่นเช้ามากแดดก็ส่องหน้าใช่ไหมครับ โอเคไปชมกันเลยครับ คือเราก็นำวัสดุวางลงไปตรงนี้เลยนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นนะแล้วก็ตามด้วยผู้กวนนะแล้วก็ต้องแกะมันออกมานะครับผม มันต้องแกะออกมาครับ <laughs> พลุราคาไม่แพงครับผมนี่เขาไว้เล่นวันลอยกระทงหรือวันปีใหม่นะฮะเดี๋ยววันปีใหม่ก็ จะเล่นแบบไอ้นี่นะ โอ้โห ดูนี่สิเห็นไหมครับหน้าตามันจะเป็นอย่างนี้นะ หลายคนเคยเจอแล้วเคยเห็นแล้ว เพราะว่าพี่เคยเอามาเล่นแล้ว มันก็จะมีอะไรติดอยู่นะฮะเราก็จะเรียงมันอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมครับโอ้ <laughs> สุดยอดไปเลยนะกระทงพลุพี่นะ มันจะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่เห็นไหม นี่ หมดไปแล้วนะครับ1กล่อง ทิ้งไป ก็ตามด้วยอันนี้นะฮะ เหมือนกัน ยี่ห้อเดียวกัน โอเคครับผมเรียงไปให้เต็มครับ คืนนี้เราจะจุด <laughs> พี่ว่าสวยแน่เลย สวยมากๆเลยก็ดูฮะ นี่นะพอดีแล้วมั้ง โอเคครับผมพอดีเลยนะ เอาไว้กลางอันหนึ่งครับผม นี่ครับผม มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะ เห็นไหมครับเห็นไหม โอ้นี่นะครับผม เห็นไหมครับเห็นไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวพี่จะ ขอปรับกล้องขึ้นมานะฮะ โอเคครับผมนี่ เดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะไป ลอยกระทงพลุกันนะเห็นไหม โคตรสวยอ่ะ คอยดูนะครับว่าคืนนี้มันจะรุนแรงแค่ไหนนะฮะ หุ้ยแดดมันส่องแล้วมันยังไงไม่รู้อ่ะ ดูสิครับดูครับโอ้นี่คือกระทงพลุนะฮะ โอเค ค่ำคืนนี้นะฮะเดี๋ยวพี่จะพาไปจุดสถานนอกสถานที่นะฮะโอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผมไปชมกันเลยเดี๋ยวรอมันค่ำก่อนนะเดี๋ยวเราไปจุดโอเคครับ ไปชมกันเลย โอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่งานลอยกระทงนะแต่พี่พามาจุดหรือพามาลอยก่อน1วันนะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่พาดูงานไปเรื่อยๆครับมันก็ยังไม่มีอะไรหรอก นี่นะฮะดูนะฮะดู โอ้สวยไปเลยเดี๋ยวเราจะต้องไปจุด ในบ่อน้ำนะครับโอเคตามพี่มาครับผม โอ้โห โอ้ดูครับ เด็กน้อยเต็มเลย <laughs> โอ้โห โอเคพี่พามาลอยก่อน1วันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้วันจริงจะไลฟ์สดให้ดูนะฮะว่าเป็นยังไง โอเค
เขาตกปลากัน
อ้าวเขาตกปลาเหรอเดี๋ยวเราไปตรงนู้นกันดีกว่า หนูไปทางนี้เก่ง มันมีบันไดไหมทางนี้ทางนี้มันไม่มีบันไดดีกว่า ไปทางนู้นไปทางนู้น มาทางนี้มา เอ้ย มันไม่มีบันไดนี่หว่า
นู่นน่ะตรงนู่นน่ะมีบันไดเห็นไหมน่ะ
เดี๋ยวไปลงบันไดดีกว่าครับ ตามมาตามมา มา หรือจะไปจุดตรงนู้น
ไปจุดตรงนู้นก็ได้
โอ้โห มันวุ่นวายหน่อย
นี่ไงนี่ไง
โอเค ดูดิ
กระทงประ
โอ้โห นี่ฮะเขตลอยกระทงนะเฮ้ยมาจุดใกล้ๆคนนี่ นี่เรามาจุดนี่ นี่แหละ นี่เก่งตรงนี้ลงได้ มาเลย โอเคครับถึงแม่น้ำแล้ว มันมืดจังวะ
นะไม่ใช่
<laughs> มีคนตกเป็ดด้วย นี่ แกลลอนสันเลยแล้วก็ลาดลงไป นี่ฮะถึงขั้นตอนนี้แล้วอันนี้คือน้องชายผมเองเห็นไหมครับ ไหนพี่ทำให้ ถือไว้นะ ถือคัน นี่เอาให้ชุ่มเลยนี่
กายแป๊บนึงแป๊บนึงไหนกล้องหลังมันตรงไหน ตัดออก อ่ะ
เห็นแค่ครึ่งตัวนะไม่ต้องเอาเต็มตัวหรอก เอาให้ฉ่ำโอเค
เผากระทงเลยไหม
ไอ้ อย่าบอกว่าไอ้นั่นมันอยู่ ไฟแช็กอยู่ในเสื้อพี่มีไฟแช็กไหมครับ โอ้โหนี่ไงขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเค กระทงครก รู้จะติดยังไง เอ้าเต็มตัวดู เกงชายนะ เดี๋ยวมันจะติดไหมน่ะ เอ้า ไม่ไปว่ะ
เยลู อะไรอ่ะ
มันติดมันติดมันติด มันไม่ไหม้แน่นั่นน่ะ
ลูกควันเหม็นด้วยแกลูก เฮ้ยไม่ด้วยนะ
กายมันไหม้
ดับแล้วดับแล้ว ไม่
ดับแล้วครับ ไม่ มือ ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาลอยใหม่
โอ้โหสุดยอด
ติดปลาพอดี <laughs> หนาก็ติดปลาพอดี
ขอบคุณครับ
ดูบรรยากาศนะครับน้องๆ
โอ้โห มันใกล้เกิน
เชือกเบ็ดเกือบขาดนะครับ
มันกรุ๊บเลย
สภาพหลังจุดนะครับ ควันขโมงเลย
หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอให้มีความสุขกับวันลอยกระทงครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย